กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม Facebook Television YouTube Television ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปนะครับทุกผู้คน ล้วนหลากหลายอาชีพในโลกนี้และในประเทศนี้ Facebook Television ก็ถือว่าเป็น วิถีประชา ประเภทหนึ่ง ที่จะต้องมีหน้าที่ ขับเคลื่อน กลจักรของ ประเทศชาติ ในรูปแบบที่หลากหลายดุจ มวลดอกไม้นานาพันธุ์ ถ้ามนุษยชาติในโลกนี้ทุกคนต่างนอนสงบนิ่ง ไม่คิดริเริ่มสร้างสรรค์ คิดแหวกกฎแหวกเกณฑ์ เป็นกบฏ ของวัฒนธรรมดั้งเดิม โลกนี้ก็ไม่มีทางที่จะมี Facebook Television ไม่มีทางที่จะมี YouTube หรือไม่มีทางที่จะมีโลกโซเชียล ที่สามารถติดต่อสื่อสารสัมพันธ์กัน วินาทีเดียวเท่านั้นนะครับ มนุษย์ก็สามารถที่จะ เป็นมิตรสัมพันธ์กันได้อย่างสะดวกได้ ถ้าพูดไปในร้อยปีที่แล้ว ผู้คนก็คงจะขำขัน ว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไร แต่ณวันนี้เป็นไปแล้ว วันข้างหน้าเราก็ไม่รู้ ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นอีกกับความมหัศจรรย์ของการพัฒนาการทางความคิด ริเริ่มสร้างสรรค์ของมนุษยชาติ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ การคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของมวลมนุษยชาติมันก่อกำเนิดจาก สิทธิเสรีภาพ ของประชาชนที่ไม่ถูกกดขี่บีทา จากชนชั้นผู้ปกครองรัฐนั้นๆ ประเทศในอาเซียนขณะนี้รวมทั้งในเอเชียตะวันออก ล้วนแต่กำลังเจริญวัฒนาถาวรที่จะเชื่อมสัมพันธ์กันได้ เขาพัฒนาทุกรูปแบบและวิธีการ จนประเทศเราเองคนไทยเองก็ชื่นชมยินดี กับความสำเร็จของการพัฒนาชาติ ภายหลังการปฏิวัติวัฒนธรรมของสีจิ้นผิง ซึ่งเป็นศิษย์ก้นกุฏิของประธานเหมาเจ๋อตุง พรรคคอมมิวนิสต์แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีน ซึ่งก่อนหน้านี้ชนชั้นผู้ปกครองประเทศไทยก็มาเที่ยวโกหกพกลมประชาชน ว่าที่ประเทศจีนแห่งนั้น ได้ประชาชนไป บาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก เป็นประเทศที่ย่ำแย่ ผู้ปกครอง เอาคนไปฆ่าอะไรต่างๆ พี่น้องประชาชนชาวไทยที่อยู่ในชนบทที่ไร้ข่าวสารก็จะเชื่อตามรัฐบาล ที่ปลุกระดมมวลชนตามคำสั่งของจักรวรรดินิยมอเมริกา มาบัดนี้ รัฐบาลคณะปฏิวัติคอสอชอเอง ต่างก็ชื่นชมยินดี ต่อประธานพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีน มีสายสัมพันธ์ติดต่อกันในทุกๆด้าน กับประเทศจีน โดยมิได้ จดจำ ความเดิมที่เคยโกหกประชาชนชาวไทยไว้ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ การที่โลกนี้มีเสรีภาพมีสิทธิมีประชาธิปไตย ไม่กีดกั้นความคิดความอ่านที่ดีงามของประชาชน มันก็คือการปกครองโดยระบบประชาธิปไตยนั่นเอง และก็ต้องปล่อยให้เด็กและเยาวชนคนรุ่นหลังเนี่ย แสดงความสามารถในทุกรูปแบบแน่นอนเด็กเยาวชนเขาก็ ย่อมจะไม่มีประสบการณ์ชีวิต สิ่งที่เขาแสดงออกความคิดความอ่านก็อาจจะล้าหลังไม่ถูกต้อง ผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศที่ผ่านประสบการณ์วัยเด็กมาแล้วก็ต้องช่วยกันกล่อมเกลาแนะนำชี้แนะ ให้เขาคิดในสิ่งที่เป็นไปตามครรลองคลองธรรม นั่นคือบรรยากาศของการพัฒนาประเทศ แต่วันนี้ที่ประเทศไทยเรายังสับสนอลหม่านกันเรื่องการปกครองประเทศ ผู้ใช้อำนาจการปกครองก็ไม่ปฏิบัติตามพระราชโองการในพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ ผู้บัญชาการทหารบกก็คิดว่าตัวเองคือ ปลัดประเทศที่จะต้องควบคุมบริหารราชการแผ่นดินทั้งๆที่ตัวเองมีสถานะทางราชการแค่เป็นอธิบดีเท่านั้นเอง ประชาชนชาวไทยก็มีหลายพวก เหมือนกับเป็นคนสี่เหล่าบัวสี่เหล่า แน่นอนครับท่านผู้ฟังที่เคารพคนที่ อยากจะใฝ่หาความเจริญก้าวหน้าของมนุษยชาติ เมื่อเห็น อะไรที่เป็นเหตุผลอันชอบธรรมก็จะเข้าใจได้ง่ายดายแต่ก็มี คนประเภทบัวใต้น้ำบัวใต้โคลนก็ยังมีอีกเยอะครับท่านผู้ฟัง ที่ไม่ได้คิดอะไรที่ก้าวหน้า ก็คิดว่าตัวเองนั้นเป็นทาสติดแผ่นดินเกิดมาบนแผ่นดินนี้ก็เป็นบุญญาบารมีของใครก็ไม่รู้ตัวเองก็เป็นคนมีบุญที่ไม่ เกิดที่ทะเลทรายอะไรต่างๆเหล่านี้แหละครับ ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ไม่มีใครจะสรุปได้ว่าเขาคิดผิดหรือคิดถูก แต่ถ้าคิดให้ดีแล้วอะไรที่ จะสร้างความสุขให้แก่เขาได้ ก็ควรจะฟังความจากทุกฝ่าย หน้าที่ของ Facebook Television ก็จึงบอกให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายว่า ผู้จัดนั้น ได้ผ่านชีวิตการต่อสู้ผ่านตำแหน่งหน้าที่มาหมดจดแล้ว เหลือตำแหน่งเดียวก็คือ ตำแหน่งขี้เถ้าเขาเรียกว่าความตายครับท่านผู้ฟังเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเป็นขี้เถ้า ก็อยากจะทำในสิ่งดีๆให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ ประการที่หนึ่งก็คือว่า ตราบใดที่ข้าราชการประเทศนี้ไม่อ่านรัฐธรรมนูญไม่เคารพรัฐธรรมนูญการปกครองก็ย่อมจะหาความสุขได้ยาก เพราะว่าบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนั้นเป็นกฎหมายสูงสุด เมื่อเป็นกฎหมายสูงสุดแล้วมาตราสองก็เขียนไว้ชัดว่าประเทศนี้ปกครองด้วยระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ข้าราชการทุกคนจะต้องเลื่อมใสการปกครองระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แต่ในทางปฏิบัติจริงๆประเทศนี้อย่างที่ราชประสงค์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ก็เห็นได้ชัดว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติข้าราชการตำรวจจำนวนมากก็เลื่อมใสการปกครองระบบคณะปฏิวัติของคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่คิดจะสกัดกั้นคนโดยที่เอากฎหมายและกฎหมายน้อยกฎหมายเดซิเบลเครื่องเสียงอะไรต่างๆมาแอบอ้าง เพื่อที่จะดำเนินคดีแล้วก็สกัดกั้นการพัฒนาความคิดของเด็กเยาวชนที่ต้องการให้มีการเลือกตั้ง เหมือนประเทศอารยะ ประสบการณ์เช่นนี้ผมเองก็ได้ประสบมามากมายนะครับที่หน้าทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปด ตำรวจไทยพอหาเหตุแห่งรัฐธรรมนูญไม่เจอ ตาแบงไม่ได้ดันทุรังไม่ได้ในที่สุดก็หาเรื่องเล็กเรื่องน้อยเช่นผิดพระราชบัญญัติรักษาความสะอาด จอดรถในฟุตบาทโดยลืมไปว่าตัวเองนั้นจะต้องถูกจับในฐานะ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพราะว่าคนที่ ได้กระทำผิดต่างๆมากมาย พี่น้องประชาชนชาวไทยก็เห็นอยู่แล้ว บนท้องถนนหนทาง วันนี้ Facebook Television จึงอยากจะเรียกร้อง ให้ข้าราชการทั้งหลายคณะรัฐบาลที่มีนายกรัฐมนตรีตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ก็จงเข้าใจ หลักการนี้ให้มั่นคง เพราะถ้าท่านตะแบงไม่รักษาหลักการให้มั่นคงในที่สุดประชาชนที่เขามีความรู้จบปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาตรีเขาไม่ได้โง่พี่น้องประชาชนชาวชนบทก็ฟังวิทยุโทรทัศน์มีโซเชียลมีเดียที่เขาสามารถเลือกรับรู้ได้ทุกวี่ทุกวัน ก็ย่อมจะโห่ฮาปากเอาว่า เอาเข้าจริงแล้วคนที่ล้าหลังที่สุดในการสกัดกั้น ความเจริญของประเทศไทยไม่ใช่ใครที่ไหน คือ คณะทหารคณะข้าราชการ ที่ต้องการกดหัวประชาชนให้เป็นทาสตลอดเวลา สวนพระราชดำริและพระราชนโยบายของรัชกาลรัชกาลที่ห้าว่าพระองค์ได้ทรงเลิกทาสมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด แล้วสวัสดีครับ